ต่อครับ
มาแล้วว่ะ
เหลืองเหลืองเหลือง
เอาเลยครับพร้อมครับ
สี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 
หมดเวลา และนี่ครับเพื่อนๆครั้งนี้เป็นการเจอกันระหว่าง PUBG กับ PUBG โอ้โห ผมอยากรู้ความรู้รอบตัวพวกคุณหน่อย
อย่างสีเหลือง
สี
สี
สีเหลือง
yellow
สีม่วง
violet
อะไรนะผิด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 ไม่ใช่ไม่ฉีก
อ่ะขอความรู้เรื่องสีหน่อยสีชมพู
คิง
ได้ สีดำ
แบ็ค
สีเขียว
จีนเอ็กคูลูเซีย
เฮ้ย
เฮ้ยที่ค้างไป2 วิเมื่อกี้คือนึกมุกอยู่
นึกมุกอยู่
อ๋อ
ไม่รู้อยากพูดอะไรเขา
สีแดง
red
สีเหลือง
yellow
มีด
yellow
เอาเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการไม่
เอาแล้วพี่กิตอ่ะ
เออไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวเหงานะ
วิกฤตสีขาว
ไว้
จบไปจบแล้ว แค่นี้
แค่นี้
ผมจะมีเวลาให้3 วินาทีนะครับต่อ1คำนะครับคุณต้องดูไปที่ตัวอักษรนั้นว่ามันเป็นสีอะไร แล้วคุณต้องตอบให้ถูก
มองไม่เห็นครับ
โอเคพร้อมไหมครับคุณทิว
พร้อม
คุณโฟ
พร้อมครับ
และคุณ Serkriz
พร้อมครับ
สู้ต่อไปหนู ตอบให้ถูกมากที่สุดนะครับรอบนี้มี steal นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว จับแล้วครับ
เหลือง
ถูกครับ
เจอสีเหลืองเจอสีเหลือง
สีเหลืองถูกครับ ต่อครับ
ประสาทตาผมไวมาก
สีดำ
ถูกครับ
เฮ้ย
ไปครับ
สีเขียว
ถูกครับ
สีขาว
อูถูกครับ
สีเหลือง
โอ้ถูกครับโอ้โห อาจจะง่ายไป ถ้าคุณตอบผิดคุณตาลครับ ถ้าเขาพูดสีผิดปุ๊บถือว่าลงโทษให้ผมหน่อย
เอาแบบว่ามึงตอบผิดปุ๊บพี่อย่างนี้เลย
ไม่แล้วถ้าผมตอบถูกแล้วเขาตีอ่ะ
ก็คุณมีแต่คุณค่อยตีคืนตอนตาคุณ
ก็คือ รอบหน้า
ถ้าพร้อมแล้ว2 คำนะครับ จับเวลา
สีดำสีชมพู
หมดเวลาหมดเวลา ต่อมาครับต่อมาแล้วครับโฟ
สีดำสีขาว
โอเคเก่ง
โอ้ย
ถูกครับ
ไปเก่ง
Serkriz
สี ม่วง
ช้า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  โอเคทิวครับไป
สีน้ำเงินกับสีชมพูสีน้ำเงินกับสีชมพู
โอ้ย ไปโฟมา
สีเหลืองสีเหลือง
โอเคเก่ง สุดท้ายครับ Serkriz
สีดำสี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 
อ้าวมันต้องแยกประสาทนะ รอบนี้เลเวล 3มี3สีให้ต้องพูด
เลี้ยวสาม โอ้สองสียังไม่รอด
สติต้องดีถ้าคุณตอบผิดจะโดนลงโทษยังไงนะตาล
เนียบเนียบ
เอาไม่ใช่
เฮ้ยทำไมเรา
โดนแบบดิจิตอลโดนแบบดิจิตอล
อะไร อะไรเนี่ย
พร้อมนะครับ1 2 3
สอง สาม สีม่วงสีน้ำเงินสีเหลือง
ถูกให้
เอา 3 วิ
1 2 3
สีเหลืองสีดำสีขาว
เอาโห เอาเลยครับพร้อมครับ
สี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 
หมดเวลาตบไอ้ลงโดนโอ้ย ผิด พร้อมแล้วไปครับ
สีม่วงสีดำสีขาว
ผิดครับผิด โอเค
ยังเก่งนักไอ้เหี้ยแม่งตอบมึงกะไม่ผิดเลยมั้ง
พร้อมนะพี่โบ ไปครับ
สีน้ำเงินสีขาวสีดำ
โอเคให้ถูกทานให้
เก่งว่ะ
สุดท้ายครับ
สีฟ้าสีดำสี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 น้ำเงิน
โอ้ถูกครับโอ้โห ทีมนี้ครับในเลเวล3ได้ไป4คะแนนนะครับรวมกับของเก่า8คะแนนเป็นทั้งหมด12คะแนนครับ เมื่อกี้นะครับคุณเห็นแล้วว่าทีมน้องโฟกับคุณ Serkriz Tigger ทำอะไรครับ
อ๋อเต็มท่าครับ
รอหวดนะ
รอเลย
รอหวดทีมนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว รูปละ3วินะครับ จับเวลาครับ
ชมพู
ถูกครับ ไปครับ
ชมพู
ถูกครับ ไปครับ
เขียว
เฮ้ยมา ไปครับ
น้ำเงิน
เฮ้ยมาครับ
ดำ
เฮ้ย
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เหลือง
อ้าว
เก็บแต้มก่อนเก็บแต้มก่อนไม่เอาไม่เอา
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
มาเหงืองมาเหงือง
เฮ้ยเอ็ดครับเอ้ยเอาเว้ย
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
มาเหงืองมาเหงือง
เฮ้ย ไปครับ
Yellow
เย็นเย็น เย็น
โอ้ย เอาดีๆนะดีๆนะไป
เหียว เหียว เหียวมากมาดิ
ไม่ใช่ มีสตินะสองสีนะ มีสตินะ
ละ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 
เหลืองเหลืองกับชมพูพร้อมไป
ม่วงเขียว
เอ้ยถูกมาแล้วครับคะแนนแรกต่อครับ
เหลืองเหลือง
หมดเวลาเอ้ยหมดเวลาโอ้โห ได้มาแค่1คะแนนโอ้โห พร้อมนะครับ ในรอบนี้นะครับ
ทำท่าเลยทำท่าเลย
โอ้ย Serkriz เปลี่ยนเหรอ
เลยหมั่นไส้
แล้ว3สีนะครับ Jacob เริ่มครับ
มันดำและเละไปเลยดำและเละไปเลย
ผิดครับผิดครับโอ้ย พร้อมนะครับ ไปครับ โอ้โห
ตีว่าอย่างว่ายังไม่ได้อ้า
พร้อมนะครับ ไป
1 2 1 2
ตีดิ
เฮ้ย
ไม่ออก
ถามอะไรยากอ่ะ
1 2 3
เหลืองน้ำฟ้าเหลืองน้ำฟ้า
ชมพูม่วงฟ้า ไปนะครับ
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
มาครับ
ชมพูดำเขียว
ถูกครับโอ้ย สุดท้ายนะครับมา
ฟ้าฟ้า
ให้ฟ้าอะไรฟ้าอะไร
ฟ้า รักพ่อรักพ่อ
ฟ้ารักพ่อ
ในเลเวล3คุณทำไม่ได้1คะแนนบวกกับของเก่าที่มีอยู่7คะแนนเป็นทั้งหมด8คะแนน รู้อยู่แล้วว่ากินอะไรแล้วสายตาดี
วิตามินวิตามิน
ผักบุ้ง
ผักบุ้งผัดผักบุ้งสูตรพิเศษมาเลย นี่นะครับผัดผักบุ้งสูตรพิเศษนะครับ เราเอาไปคั่วกับพริกนะครับเต็มคำนะครับ กินพริกแล้วต้องมีเครื่องเคียงนะ คุณตาล
เครื่องเคียงไม่ต้องก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ลงมาลงมาใส่เข้าไปก่อนครับแล้วก็มีเครื่องเคียงด้วยเครื่องเคียงเข้าไปเอาไปโอเค มาครับโอ้ต่อเลยครับ เอาไป เข้าไปเครื่องเคียงด้วยเครื่องเคียงใส่เข้าไปโอ้โห
ดูอ
ไป
ร่อย
ไป
อร่อย
มันทำไมมันใหญ่กว่าคนอื่นอ่ะ
หอม1 2 3ไปใส่เครื่องเคียงไปด้วย
ลูกโดดลูกโดดลูกโดด
เต็มโอ้ลูกชุบลูกชุบ
เอาจริงแล้วผมลูกโดดแล้วว่ามาอ่านมาอันใหญ่นะ
โอเคเจอใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ